หลายคนเชื่อว่าความสำเร็จต้องเกิดจากความพยายามและการควบคุม แต่ในความเป็นจริง บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง คำสอนของเล่าจื้อชี้ให้เราเห็นว่า ชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการควบคุม แต่เป็นเรื่องของการปล่อยวาง และการไว้วางใจในกระแสของเต๋า แล้วอะไรคือเต๋า ทำไมการปล่อยวางถึงเป็นกุญแจสู่ความสงบและอิสรภาพ มาหาคำตอบไปพร้อมกัน ความทุกข์ของมนุษย์เกิดจากการยึดติดกับอดีต เราปล่อยให้ความทรงจำกำหนดอนาคตของเรา อดีตและอนาคตเป็นเพียงภาพลวงตาที่มีประโยชน์ต่อสติปัญญา เพราะมันทำให้เราเชื่อว่าเราสามารถควบคุมชีวิตได้ แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นเราเริ่มเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะพยายามควบคุมชีวิตเพียงใด ชีวิตก็ยังคงเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และด้วยเหตุนี้ เราสูญเสียภาพลวงตาที่ว่าเราสามารถควบคุมอนาคตได้ การพยายามบังคับชีวิตเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับ แต่แท้จริงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของเผด็จการ คำสอนของเล่าจื้อเกี่ยวกับ Wuwei การไม่ฝืนธรรมชาติ แสดงให้เห็นถึงความไร้ประโยชน์ของการพยายามควบคุมชีวิต เขาเน้นว่าเราจะได้รับอิสรภาพที่แท้จริงก็ต่อเมื่อเราหยุดพยายามควบคุมสิ่งต่าง และปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามวิถีของมันเอง เต๋าของเล่าจื้อคือหนทางแห่งธรรมชาติ ซึ่งเราจะสัมผัสได้เมื่อเราใส่ใจต่อโลกภายในและภายนอกของเรา เราจะเข้าใจเต๋าได้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยวางความยึดติดในตัวตนของเราเอง และยอมให้ชีวิตดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ คำว่า Wuwei แปลว่า การไม่ทำ หรือการกระทำที่ไร้ความพยายาม ซึ่งไม่ได้หมายถึงการไม่กระทำอะไรเลย แต่หมายถึงการปล่อยให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่พยายามบังคับหรือควบคุมอะไร นี่เป็นเหตุผลที่ว่า เต๋ามักถูกเรียกว่าหนทางแห่งปัญญา หรือหนทางแห่งธรรมชาติ เพราะเมื่อเราตามเต๋า เราจะสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติของสรรพสิ่ง และพบกับสันติสุขที่แท้จริงภายในจิตใจของเรา เมื่อเราปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามธรรมชาติ เราจะเริ่มไว้ใจในเส้นทางของเรา และค้นพบว่าตัวเรากับธรรมชาติไม่เคยแยกจากกัน คำสอนของ Wuwei สามารถเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเรามีความจริงใจในการปล่อยวางการควบคุม และยอมให้ชีวิตเป็นไปตามเต๋า เต๋านั้นกว้างใหญ่กว่าชีวิตส่วนตัวของเรา และมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งเหนือจินตนาการ Wuwei เป็นกลิ่นหอมของเต๋า และเป็นทัศนคติทางจิตวิญญาณที่แสดงออกผ่านอาจารย์ทางจิตวิญญาณ นักปราชญ์ โยคี และผู้ที่ค้นพบหนทางที่แท้จริงของชีวิต เมื่อเราเข้าใจเต๋า เราจะหยุดยึดติดกับอดีต และกลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบัน อนาคตจะกลายเป็นเพียงมายา ในขณะที่จิตสำนึกของเรากลายเป็นกระจกเงาที่สะท้อนเต๋า เมื่อเราไม่พยายามควบคุมชีวิต เราจะค้นพบว่าเราคือชีวิตเอง ความพยายามอันไร้ค่าในการควบคุมชีวิตเป็นผลมาจากวิธีที่เราถูกสอนมา สังคมและวัฒนธรรมทำให้เราเชื่อว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลก เราถูกสอนให้รู้สึกว่าเราเป็นคนนอกในจักรวาลนี้ และต้องหวาดกลัวกันและกัน แทนที่จะไว้วางใจในชีวิต ความคิดนี้กำลังนำพาเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปสู่จุดจบ ด้วยความเร็วที่เรากำลังแบ่งแยกกันเอง มันยากที่จะจินตนาการว่าอีกพันปีข้างหน้าจะเหลืออะไรจากอารยธรรมของเรา เราถูกสอนให้เชื่อว่าอดีตกำหนดอนาคตของเรา และสิ่งนี้กำลังทำลายอารยธรรมของเรา รวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลก เราสูญเสียความสามารถในการไว้วางใจแม้กระทั่งจิตใจของเราเอง เราไม่ได้แสดงออกอย่างแท้จริง และสับสนระหว่างตัวตนที่แท้จริงกับตัวตนที่สังคมสร้างขึ้น เมื่อเราเป็นเพียงเงาของตัวเอง เราทำร้ายผู้อื่น ตัดสินคนที่คิดต่างจากเรา และทำร้ายแม้กระทั่งคนที่เรารัก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความพยายามที่จะควบคุมและบังคับชีวิต สังคมและวัฒนธรรมสอนเราว่านี่คือหนทางของโลก และหากเราใช้ชีวิตแตกต่างจากนี้ เราจะถูกมองว่าไร้เหตุผล รัฐบาล ศาสนา และระบบสังคมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนความไว้วางใจที่เราสูญเสียไปในตัวเอง เมื่อผู้คนไม่เชื่อมั่นในตนเอง พวกเขาจะมอบอำนาจให้รัฐบาล และเริ่มพึ่งพามันราวกับเป็นพ่อแม่ของพวกเขา แต่ในความเป็นจริง รัฐบาลควรเป็นเพียงผู้รับใช้ของประชาชน ไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจเหนือพวกเขา การขาดความรับผิดชอบของเราแสดงให้เห็นถึงการขาดความไว้วางใจในตัวเอง รัฐบาลเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราทุ่มพลังงานไปโดยไม่จำเป็น บุคคลที่เชื่อมั่นในตนเองและผู้อื่นเป็นภัยคุกคามต่อโครงสร้างของอำนาจที่ตั้งอยู่บนความหวาดกลัว หากมนุษย์สามารถกู้คืนความไว้วางใจในชีวิตได้ ความจริงของเต๋าจะถูกเปิดเผย และสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวจะล่มสลายไปเอง เราสามารถกลับคืนสู่ความสมดุลของจักรวาลได้ หากเราไว้วางใจในธรรมชาติของชีวิต เมื่อเราไม่ถูกพันธนาการด้วยอดีต และไม่ไขว่คว้าหาอนาคต เราจะสามารถเข้าถึงเต๋าได้ เต๋าไม่สามารถสัมผัสได้ผ่านความพยายามหรือแรงบีบคั้น แต่มันถูกสัมผัสได้ผ่าน Wuwei คำสอนของเล่าจื้อไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดเชิงปรัชญา แต่เป็นวิถีแห่งชีวิต ที่นำพาเราไปสู่ความกลมกลืนกับจักรวาล ซึ่งไม่มีแนวคิดหรืออุดมการณ์ใดสามารถแทนที่ได้ โลกของเราเต็มไปด้วยระบบที่บังคับให้เราคิดว่าเราต้องควบคุมชีวิต เราเติบโตขึ้นมาโดยถูกสอนว่าต้องแข่งขันและเอาชนะกัน แต่ในความเป็นจริง โลกที่แท้จริงไม่ใช่การแข่งขัน และไม่มีสิ่งใดสามารถถูกบังคับให้เป็นไปตามแผนของเราได้ เมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งในจักรวาลเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันเอง เราจะรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่อิสรภาพที่ถูกสร้างขึ้นจากการควบคุม แต่เป็นอิสรภาพที่เกิดจากการปล่อยวางและการยอมรับ หากเราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในโลก เราต้องเริ่มจากภายในตัวเราเอง เราไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วยการบังคับให้มันเป็นไปตามแนวคิดของเรา แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และเมื่อเราทำเช่นนั้น โลกก็จะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเรา เต๋าสอนให้เราปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง โดยไม่พยายามบิดเบือนหรือบังคับให้เป็นไปตามความต้องการของเรา สิ่งนี้คือ Wuwei เป็นการกระทำที่ไร้ความพยายาม และเป็นหนทางสู่ความกลมกลืนของชีวิต ในโลกปัจจุบัน เราเห็นผู้คนพยายามเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัว พวกเขาพยายามสร้างระบบที่สมบูรณ์แบบ กำหนดกฎเกณฑ์ที่พวกเขาเชื่อว่าจะนำไปสู่ความสุข แต่ในความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงมายา ความพยายามควบคุมโลกของเรานั้น เป็นเพียงภาพสะท้อนของความกลัวภายในจิตใจของเราเอง เรากลัวความไม่แน่นอน เรากลัวการสูญเสีย และเรากลัวว่าเราจะไม่มีอำนาจเหนือชีวิตของเรา แต่แท้จริงแล้ว อำนาจที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง ผู้ที่เข้าใจ Wuwei อย่างแท้จริง คือผู้ที่สามารถวางใจให้ชีวิตเป็นไปตามธรรมชาติของมันเอง พวกเขาไม่พยายามบังคับอะไร แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธชีวิต พวกเขาเพียงแค่อยู่และเคลื่อนไปตามกระแสของเต๋า เหมือนสายน้ำที่ไหลไปตามทางของมัน ผู้ที่ใช้ชีวิตเช่นนี้ จะพบกับความสงบสุขภายใน และความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาล แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์และการควบคุม คนที่ใช้ชีวิตตามเต๋ากลับถูกมองว่าเป็นคนนอกคอก พวกเขาถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่สนใจโลก หรือไม่ทำตามหน้าที่ของตนเอง แต่ในความเป็นจริง พวกเขาคือผู้ที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งที่สุด พวกเขาเข้าใจว่าไม่มีอะไรต้องทำ ไม่มีอะไรต้องบังคับ และไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลง เพราะทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมันเองอยู่แล้ว ในขณะที่สังคมยังคงสร้างโครงสร้างที่พยายามควบคุมทุกสิ่ง เต๋าสอนให้เราปล่อยวางจากสิ่งเหล่านั้น แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงโลก เราควรกลับมามองภายใน และปรับเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกแทน ถ้าเราสามารถไว้วางใจชีวิต และปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามทางของมัน เราจะพบกับความอิสระที่แท้จริง ความอิสระที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบบภายนอก แต่เป็นความอิสระที่มาจากภายในใจของเราเอง เมื่อเราปล่อยให้ชีวิตเป็นไป เราจะเริ่มเห็นความงามของธรรมชาติ เราจะเห็นว่าสรรพสิ่งทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่ต้องมีใครมาควบคุมหรือบังคับ นี่คือหลักการของเต๋า ทุกสิ่งมีทิศทางของมันเอง และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสนั้น ไม่มีอะไรต้องฝืน ไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ และไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะชีวิตดำเนินไปตามจังหวะของมันเองเสมอ หากเราต้องการให้โลกสงบสุข เราต้องเริ่มจากการค้นพบความสงบภายในตัวเราเอง เราไม่สามารถสร้างสังคมที่กลมกลืนได้ ถ้าภายในจิตใจของเรายังเต็มไปด้วยความขัดแย้งและการต่อต้าน แต่เมื่อเราค้นพบ Wuwei และปล่อยให้ชีวิตเป็นไป เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสงบที่แท้จริง และความสงบนั้นจะสะท้อนออกไปสู่โลกภายนอกโดยไม่ต้องพยายาม ความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการควบคุมสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่มันเกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามทางของมันเอง และยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเงื่อนไข เราถูกสอนให้เชื่อว่าความสงบเกิดจากการสร้างโครงสร้างทางสังคมที่มีระเบียบ แต่ในความเป็นจริง ความสงบเกิดจากการปล่อยวางและการยอมรับ เมื่อเราหยุดต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะค้นพบว่าทุกอย่างในชีวิตเป็นไปตามจังหวะที่สมบูรณ์แบบของมันเอง ไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลง และไม่มีอะไรต้องควบคุม คำสอนของเล่าจื้อเกี่ยวกับเต๋า เป็นคำสอนที่ขัดแย้งกับแนวคิดดั้งเดิมของสังคม เพราะมันไม่ได้สอนให้เราทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก แต่สอนให้เรากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของโลกตามธรรมชาติของเรา เมื่อเราดำเนินชีวิตตามเต๋า เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสมดุลไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ทุกสิ่งในจักรวาลดำเนินไปตามกฎของมันเอง เราไม่สามารถบังคับให้มันเป็นไปตามความต้องการของเราได้ และเมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ เราจะพบกับอิสรภาพที่แท้จริง ปัจจุบันนี้ โลกของเราถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดที่ว่ามนุษย์ต้องควบคุมธรรมชาติ เราสร้างเมือง ตัดต้นไม้ เปลี่ยนแปลงแม่น้ำ และควบคุมทุกอย่างรอบตัวเรา เพื่อให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่สิ่งนี้นำไปสู่ความไม่สมดุลและความทุกข์ เราไม่สามารถควบคุมโลกได้อย่างแท้จริง และทุกครั้งที่เราพยายามทำเช่นนั้น เรากลับทำลายความกลมกลืนของธรรมชาติไปโดยไม่รู้ตัว เต๋าสอนให้เรายอมรับและปรับตัวกับธรรมชาติ แทนที่จะพยายามควบคุมมัน นี่คือหลักของ Wuwei การกระทำที่ไร้ความพยายาม ซึ่งเป็นกุญแจสู่ความสมดุลและสันติสุข เมื่อเราหยุดต่อสู้กับธรรมชาติ เราจะค้นพบว่าชีวิตสามารถไหลลื่นไปได้อย่างง่ายดาย ปัญหาที่เราเผชิญส่วนใหญ่เกิดจากความพยายามของเราที่จะควบคุมสิ่งต่าง ฮ่าฮ่า เมื่อเราหยุดพยายามควบคุม เราจะค้นพบว่าชีวิตมีทางของมันเอง และทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนกับที่แม่น้ำไหลไปสู่ทะเลโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ หรือเหมือนกับที่ต้นไม้เติบโตขึ้นโดยไม่ต้องมีใครมาสั่งให้มันทำเช่นนั้น หากเราสังเกตธรรมชาติ เราจะเห็นว่ามันดำเนินไปตามเต๋าเสมอ ไม่มีอะไรในธรรมชาติที่ต้องดิ้นรน หรือพยายามบังคับตัวเอง ให้เป็นไปในทางใดทางหนึ่ง ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมัน และนั่นคือเหตุผลที่ธรรมชาติมีความสมดุล มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แต่เราถูกสอนให้เชื่อว่าเราต้องควบคุมธรรมชาติ และนี่คือรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดที่เรากำลังเผชิญ เมื่อเราหันกลับมาใช้ชีวิตตามเต๋า เราจะพบกับความสงบสุข และจะสามารถมีชีวิตที่กลมกลืนกับทุกสิ่งรอบตัวเราได้ หากเรามองดูสังคมในปัจจุบัน เราจะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความสับสน ผู้คนพยายามเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไปตามอุดมคติของตนเอง และสิ่งนี้นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างกัน แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงโลก เราควรเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการเรียนรู้ที่จะไว้วางใจชีวิต และปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะค้นพบความสงบที่แท้จริง และเมื่อเราสงบภายใน โลกภายนอกก็จะสะท้อนความสงบนั้นออกมาเอง นี่คือคำสอนของเต๋า มันไม่ใช่แนวคิดที่ต้องศึกษา แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องสัมผัสผ่านประสบการณ์ตรง ไม่มีใครสามารถสอนให้คุณเข้าใจเต๋าได้ นอกจากตัวคุณเอง และไม่มีใครสามารถบังคับให้คุณใช้ชีวิตตามเต๋าได้ นอกจากคุณจะเลือกทำเช่นนั้นด้วยตัวเอง เต๋าเป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ในทุกช่วงขณะของชีวิต และเมื่อคุณเปิดใจให้กับมัน คุณจะค้นพบว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ต้องควบคุม แต่เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยให้ไหลไปตามธรรมชาติของมัน ในท้ายที่สุด คำถามสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงโลกอย่างไร แต่คือเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างไร หากเราสามารถปล่อยวางจากความต้องการควบคุม และยอมรับธรรมชาติของชีวิต เราจะพบกับสันติสุขที่แท้จริง และเมื่อเราพบกับสันติสุขภายใน โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนแปลงไปเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย การเข้าใจเต๋าไม่ใช่เรื่องของการศึกษาแนวคิดหรือหลักปรัชญา แต่มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตตามธรรมชาติของมัน ไม่มีหนังสือเล่มใด ไม่มีบทเรียนใด และไม่มีคำสอนใดที่สามารถสอนคุณให้เข้าใจเต๋าได้ นอกจากคุณจะสัมผัสและใช้ชีวิตตามมันด้วยตัวเอง การรู้เต๋าไม่ใช่เรื่องของการพยายามทำให้ตัวเองเข้าใจ แต่มันเป็นเรื่องของการปล่อยให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของมัน โดยไม่มีความพยายาม และไม่มีความบังคับใด ฮ่าฮ่า นี่คือหัวใจของ Wuwei การกระทำที่ไร้ความพยายาม หรือการกระทำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันเป็นแนวคิดที่ขัดกับสิ่งที่เราถูกสอนมา เพราะเราถูกสอนว่าถ้าต้องการให้บางสิ่งเกิดขึ้น เราต้องออกแรงและใช้ความพยายาม แต่ในความเป็นจริง ทุกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยไม่มีการบังคับหรือเร่งรัด เหมือนดอกไม้ที่ผลิบาน โดยไม่ต้องมีใครบอกให้มันทำเช่นนั้น เหมือนแม่น้ำที่ไหลไปสู่ทะเลโดยไม่ต้องมีใครคอยกำหนดเส้นทาง สิ่งที่ขัดขวางเราจากการใช้ชีวิตตามเต๋า คือความกลัวของเราเอง เรากลัวการสูญเสีย เรากลัวความไม่แน่นอน และเรากลัวว่าเราจะไม่มีอำนาจเหนือชีวิตของเรา แต่ความจริงแล้ว ชีวิตไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของเราเลยตั้งแต่แรก ไม่ว่าเราจะพยายามวางแผนหรือควบคุมชีวิตแค่ไหน สุดท้ายแล้วทุกสิ่งก็ยังคงดำเนินไปตามวิถีของมันเอง และเมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ เราจะค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง เมื่อเราหยุดพยายามบังคับชีวิตให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เราจะพบว่าชีวิตเริ่มไหลไปในทางที่เหมาะสมเองโดยธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องกังวลว่าทุกสิ่งจะเป็นไปตามแผนหรือไม่ เพราะในท้ายที่สุด ทุกสิ่งจะเป็นไปตามจังหวะของมันเอง และเมื่อเราวางใจในกระแสของเต๋า เราจะค้นพบว่าชีวิตนั้นง่ายกว่าที่เราคิดไว้มาก ไม่จำเป็นต้องต่อสู้ ไม่จำเป็นต้องบังคับอะไรเลย ในสังคมปัจจุบัน ผู้คนเต็มไปด้วยความเครียดและความกังวล เพราะพวกเขาพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างรีบร้อน กลัวว่าจะพลาดโอกาส หรือกลัวว่าจะล้มเหลว แต่เต๋าสอนให้เรายอมรับว่าทุกสิ่งในชีวิตมีเวลาของมันเอง และไม่มีอะไรต้องรีบเร่ง ไม่มีอะไรต้องบังคับ เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามจังหวะที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เราสามารถเห็นตัวอย่างของเต๋าได้ในธรรมชาติ ต้นไม้ไม่เคยรีบร้อนที่จะเติบโต แต่เมื่อถึงเวลา มันก็จะเติบโตขึ้นเอง สายน้ำไม่เคยพยายามเปลี่ยนเส้นทางของมัน แต่มันไหลไปตามแนวทางที่ดีที่สุดของมันเอง หากเราสามารถดำเนินชีวิตในแบบเดียวกับธรรมชาติ เราก็จะพบกับความสมดุลและสันติสุข โดยไม่ต้องพยายามควบคุมอะไรเลย การเข้าใจเต๋าไม่ใช่เรื่องของการพยายามเข้าถึงมัน แต่มันเป็นเรื่องของการหยุดพยายาม และปล่อยให้ตัวเราเองกลับไปสู่สภาวะที่เป็นธรรมชาติของเรา เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพราะเต๋าอยู่กับเราตลอดเวลา เพียงแค่เราเปิดใจให้กับมัน เมื่อเราหยุดดิ้นรน และหยุดพยายามบังคับตัวเองให้เป็นไปตามแบบแผนของสังคม เราจะค้นพบว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเต๋ามาตั้งแต่แรกแล้ว ในที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องบรรลุ ไม่มีอะไรที่ต้องเข้าใจ และไม่มีอะไรที่ต้องควบคุม มีเพียงการปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามวิถีของมันเอง เมื่อเรายอมรับสิ่งนี้ เราจะพบกับอิสรภาพ และความสงบสุขที่แท้จริง โดยที่เราไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย ในท้ายที่สุด เต๋าสอนให้เรารู้ว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการการควบคุมหรือการบังคับ แต่ต้องการให้เราวางใจในธรรมชาติของมัน และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมันเอง เมื่อเราหยุดพยายามเปลี่ยนแปลงโลก เราจะค้นพบว่าทุกสิ่งเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว และเมื่อเราหยุดพยายามควบคุมชีวิต เราจะพบกับอิสรภาพที่แท้จริง หวังว่าวันนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจหลักคำสอนของเต๋ามากขึ้น และหวังว่าคุณจะสามารถนำหลัก Wuwei ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณที่รับชมครับค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป